เข้าเรือนจำครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกถูกศาลพิพากษาให้จำคุกเด็ดขาด8 ปี ได้อภัยลดโทษเหลือ1 ปี เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 แต่เกิดขบวนการร่วมกันปปช.ก็ชี้มูลความผิด 12 คน นี่เบื้องต้น รวมถึงศาลฎีกาออกคำสั่งให้บังคับโทษใหม่ ดังนั้น พฤติกรรมของคุณทักษิณในขณะที่ถูกบังคับโทษรอบแรกเป็นพฤติกรรมที่นำมาสู่ สนับสนุนให้ข้าราชการทำผิด นี่คำสั่งของศาลเขียนไว้อย่างนี้ นั่นแสดงว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่ชื่อทักษิณชินวัตรตั้งแต่ถูกบังคับโทษรอบแรกผิดวินัยเรือนจำ กระทำผิดอาญาซ้ำไปอีก เมื่อถูกคำสั่งให้กลับเข้าสู่เรือนจำใหม่ สถานะครั้งที่สอง
ติดคุก1 ปีใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ในข้อหา ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ก็เลยต้องมาติดคุก ติดเข้าไปในเรือนจำของเอง ได้3 ถึง 4 วันชินวัตรด้วยเหรือ วันนี้ก็เลยต้องมายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านเอาไว้ อย่าให้กรมราชทัณฑ์ ดำเนินการเรื่องเหล่านี้ที่ผิดจรรยาบรรณจริยธรรมคุณธรรมของ
ไอ้คนที่บอกว่าจะให้เปิดด่านเปิดด่านนะคะไปฟังเสียงประชาชนที่อยู่ชายแดนบ้างนะคะเขาไม่ได้บอกว่าจะให้เปิดด่านนะคะให้คนทั้งคู่นั่นแหละ
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
ระวังนะคะจะอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานนะเพราะว่าอะไร
ที่ได้เข้าไปด้านในนะคะเพื่อที่จะยื่นหนังสือค่ะ
ไม่เรียกเราเลยนะเขานึกว่าเราเป็นนักข่าว
ระหว่างนี้นะคะ
โอเคโอเคค่ะมาเพื่อเรื่องอะไรคะ
เราก็มาพูดคุยกันก่อนค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์กำลังหลงกลนักโทษอีกแล้วนะคะ
อืม
กำลังจะให้นักโทษชั้นเร็วเนี่ยไปเป็นชั้นกลางเพื่อที่จะทำการออกไปรักษาเขาเรียกว่าไปติดคุกข้างนอกได้เนาะ
ค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีไม้กันมานะ
ทีนี้เราก็เลยต้อง มาไปบอกท่านนั่นแหละว่าอย่าท่านอย่าทำผิดอีกเลยเพราะว่าท่านน่ะก็อยู่ใน
1 ใน
หนึ่ง
12รายชื่อที่มีความเสี่ยงตอนนี้ค่ะ
สองคนที่จะต้องโดน ติดคุกนะคะแล้วก็พอเจอคดีนั้นแล้วเนี่ยต้องมาเจอคดีนี้อีกจะต้องมากกว่า12
รถจะออกเราหลบไปเราอย่ามาช่องไปทางนู้นดีกว่าไหม ไปน้องเราไปช่องนู้นดีกว่า มีใครจะน้ำคลอโรฟิลไหม
ไปใช้
เดี๋ยวไล่ที่ขอบคุณค่ะ
ระวังระวังระวังประตู จะกินเหรอ เปิดแล้วนะ
เขาไม่เรียกเราเลยนะเขานึกว่าเราเป็นนักข่าว
ที่ได้เข้าไปด้านในนะคะเพื่อที่จะยื่นหนังสือค่ะ ระหว่างนี้นะคะ
โอเคค่ะมาเพื่อเรื่องอะไรคะ
เราก็มาพูดคุยกันก่อนค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์กำลังหลงกลนักโทษอีกแล้วนะคะกำลังจะให้นักโทษชั้นเร็วเนี่ยไปเป็นชั้นกลางเพื่อที่จะทำการออกไปรักษา
ค่ะ
เขาเรียกว่าไปติดคุกข้างนอกได้เนาะ
แต่วันนี้เราไม่มีไม้กันมานะ
ทีนี้เราก็เลยต้อง มาไปบอกท่านนั่นแหละว่าอย่าท่านอย่าทำผิดอีกเลยเพราะว่าท่านก็อยู่ใน
1 ใน
หนึ่ง
12รายชื่อที่มีความเสี่ยงตอนนี้
สองคนที่จะต้องโดน ติดคุกนะคะแล้วก็พอเจอคดีนั้นแล้วเนี่ยต้องมาเจอคดีนี้อีกจะต้องมากกว่า12
รถจะออกเราหลบไปเราอย่ามาช่องไปทางนู้นดีกว่าไหม ไปน้องเราไปช่องนู้นดีกว่า มีใครจะน้ำคาราฟิลไหม เราไปใช้ฉาก
เดี๋ยวไล่ที่ขอบคุณค่ะ
ระวังระวังระวังประตู จะกินเหรอ เปิดแล้วนะ
ชิดกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ มาก่อน ตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม วันนี้จะรับใช้นายจนขาตัวเองไปอยู่ในเรือนจำนั้น ไม่ดำรงเกียรติไว้ซึ่ง พุทธาปีของราชการของแผ่นดินอย่างนั้น อย่ากระทำผิดซ้ำจากบุคคลคนเดียว เจ้านายคุณก็อยู่ในเรือนจำกันแล้ว นะครับวันนี้มาเตือนท่าน อย่าคิดว่าพี่น้องประชาชนจะเตือนออกเหมือนหายไปเลย อย่าคิดว่าคุณทักษิณเข้าเรือนจำแล้วพี่น้องประชาชนจะนิ่งเงียบกระบวนการตรวจสอบการบังคับโทษก็ยังต้องทำต่อข้าราชการที่ช่วยกันข้าราชการที่ช่วยกันในการช่วยเหลือคุณทักษิณก็ต้องทำต่อไปและเป็นหน้าที่ของพวกเราพี่น้องประชาชนที่ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด คุณกำลังเปลี่ยนศาลตั้งต้นไง คุณกำลังปรับศาลตั้งต้นให้สถานะคุณทักษิณอยู่ในสถานะที่ ทั้งการกักขังนอกเรือนจำทั้งการพักโทษหรือสมการอย่างอื่นที่จะเสนอชื่อคุณทักษิณชินวัตร ขออภัยโทษคำถามที่ต้องถามกรมราชทัณฑ์ วันนี้มาถาม ด้วยความห่วงใยไม่งั้นคุณสหการเพชรนรินทร์แค่คุณทักษิณคนเดียวคุณจะติดคดีสองครั้ง ครั้งแรกข้อหาสนับสนุนร่วมกันอยู่แล้ว ซึ่งปปช.ก็ชี้มูลเรื่องต้นคุณสหการเพชรนรินทร์ในฐานะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปแล้วร่วมกับข้าราชการอื่นรวม12 คน แต่วันนี้คุณปรับตำแหน่งของคุณทักษิณ เพื่อเตรียมการนำมาสู่ที่จะพักโทษให้คุณทักษิณใช่ไหม นี่เป็นการเตรียมการตั้งแต่ต้นขั้นตอนมันผิดเบี้ยวมันผิดเพี้ยนตั้งแต่ให้สถานะ นักโทษชั้นกลางของคุณทักษิณแล้ว วันนี้จึงมาตั้งคำถาม จึงมาบอกคุณสหการเพชรนรินทร์ว่าเข้าเรือนจำครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกถูกศาลพิพากษาให้จำคุกเด็ดขาด8 ปี ได้อภัยลดโทษเหลือ1 ปี เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 แต่เกิดขบวนการร่วมกันปปช.ก็ชี้มูลความผิด 12 คน นี่เบื้องต้น รวมถึงศาลฎีกาออกคำสั่งให้บังคับโทษใหม่ ดังนั้น พฤติกรรมของคุณทักษิณในขณะที่ถูกบังคับโทษรอบแรกเป็นพฤติกรรมที่นำมาสู่ สนับสนุนให้ข้าราชการทำผิด นี่คำสั่งของศาลเขียนไว้อย่างนี้ นั่นแสดงว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่ชื่อทักษิณชินวัตรตั้งแต่ถูกบังคับโทษรอบแรกผิดวินัยเรือนจำกระทำผิดอาญาซ้ำไปอีก เมื่อถูกคำสั่งให้กลับเข้าสู่เรือนจำใหม่ สถานะครั้งที่สอง
พี่ตั้มด้วยครับ เที่ยวหลงเลยบอกผม นะเดี๋ยวพี่ตั้มนะครับได้มา พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องและสื่อมวลชนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตั้มพิชิตชัยมงคลครับ
ไอ้คนที่บอกว่าจะให้เปิดด่านเปิดด่านนะคะไปฟังเสียงประชาชนที่อยู่ชายแดนบ้างนะ เขาไม่ได้บอกว่าจะให้เปิดด่านนะคะไอ้คนที่พูดนั่นแหละ ระวังนะคะจะอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานนะเพราะว่าอะไร
พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับ เรียนเชิญหมอตุลหมอเต๋อด้วยนะครับ พูดคุยกัน ขออนุญาตเชิญนำกับพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้อง ตอนนี้นะครับ
ผิดไหมครับ กระบวนการนี้ก็เลยต้องมาถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ว่า กรมราชทัณฑ์รู้หรือยัง หรือ ท่านเป็น หน่วยกระบวนการอยู่กับทักษิณชินวัตรด้วยหรือ วันนี้ก็เลยต้องมายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านเอาไว้ อย่าให้กรมราชทัณฑ์ ดำเนินการเรื่องเหล่านี้ที่ผิดจรรยาบรรณจริยธรรมคุณธรรมของประเทศใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง157นะระวังไว้ นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับหมอเตงสิทธิสมบูรณ์ด้วยนะเดินทางมาแล้ว ปรบมือให้กับพี่ตั้มด้วยครับ ค่อยตอบ นะครับ วันนี้ เมื่อวันที่ 9 กันยาที่ผ่านมาศาลฎีกา ได้ตัดสินให้ทักษิณเดินเข้าคุก ติดคุก1 ปีใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ในข้อหา ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ก็เลยต้องมาติดคุก ติดเข้าไปในเรือนจำของเดิม ได้3 ถึง 4 วัน วันนี้ มี กระบวนการ ที่จะช่วยทักษิณให้ ออกมาจากเรือนจำเพื่อไปกักขังข้างนอกเอาไม่เอา เอาไม่เอา ผิดไหมครับ